นี่ มีของใหม่มาครับจาก ENO ซึ่งเป็นนักควงปากกาชาวจีนที่ผลิตอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับการควงปากกานะครับ วันนี้ผมก็ได้ปากกาควงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก ENO มาครับผม แล้วก็เช่นเคยว่ายังไงก็จะมาแกะให้ชมแล้วก็รีวิวกันครับ ก่อนอื่นเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Auspicious Beast ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีชื่อจีนด้วยนะครับ แต่ว่าพอดีผมไม่ค่อยรู้ภาษาจีนเท่าไหร่ก็เลย ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่านเป็นยังไงแต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยก็คือเขาผูกกับเหมือนกับผูกกับเทพของจีนเนอะ4ตัวนะครับ มังกรปลา น่าจะปลาคาร์ฟเนอะแล้วก็นกกระเรียนแล้วก็เสือขาวนะครับ กล่องทำได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเนอะเดี๋ยวแกะดูข้างในกันดีกว่าเนอะเอาจากเสือขาวก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับผม อ๋อ ผิวสัมผัสค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว แล้วก็นี่ครับผมลายบนตัวด้ามนะครับ ก็คือน่าจะลายเดียวกับที่กล่องเลยครับโอ้สวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ที่ปลายทั้งสองด้านก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวสีขาวอันนี้เหมือนจะเป็นยางครับผม แล้วก็สีออกทองทองนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะครับและผิวสัมผัสเนี่ยออกค่อนข้างแมททีเดียว คิดว่าน่าจะติดมือไม่น้อย แล้วก็ลายเนี่ยต้องบอกว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันไม่ใช่เรียบๆแต่มันให้ความรู้สึกนูนๆตรงลายที่พิมพ์ทีเดียว ไม่รู้ว่านี้จะดีไม่ดีกับการควงปากกายังไงเหมือนกัน แต่ว่าจับแล้วรู้สึกดี จับแล้วรู้สึกดีครับ ตัวนี้เนี่ยเห็น ENO เขาบอกว่ามี2เวอร์ชั่น น้ำหนักต่างกันแต่หน้าตาเหมือนกัน กล่องที่ผมแกะนี้เป็นเวอร์ชั่น 34 กรัมนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หนักมาก แล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เบากว่านี้ครับผม คิดว่ากล่องนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเบากว่านี้นะครับ อันนี้แกะลายนกกระเรียนดู ใช่ ตัวนี้ประมาณ 27 กรัมด้วยกันนะครับ และไหนๆก็แกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวดูลายกันชัดๆสักหน่อยเนอะอันนี้นะครับเป็นตัวลายนกกระเรียนนั่นเอง ตัวด้ามหลักๆเป็นออกสีแดงส้มนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีลายนกกระเรียนสีขาวตัดดำเล็กน้อย แล้วก็นี่ครับอีก2ลายที่เหลือนะครับ ก็คือตัวปลาคาร์ฟกับมังกร ซึ่งกริปเป็นสีแดงด้วย2ลายนี้นะครับ เหมือนจะแตกต่างจาก2ลายที่ผมแกะไปก่อนหน้านี้ที่เป็นกริปสีขาวนะครับ อันนี้เป็นลายปลาคาร์ฟครับผม ตัวด้ามเนี่ยลายออกจะเป็นสีชมพูส้มสีโอรสเนอะ แล้วก็จะได้ตัดกับตัวปลาคาร์ฟที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเขียวของเข้าใจว่าน่าจะเป็นใบบัวเนอะกับสีฟ้าของน้ำทะเล อาจจะไม่ใช่น้ำทะเลก็ได้สระน้ำหรืออะไรสักอย่างเนอะ ส่วนลายมังกรนะครับ ก็สีแดงส้มของมังกรนี่เด่นออกมาเลย แล้วก็จะมีด้านล่างอย่างนี้เนอะที่น่าจะเป็นภูเขาเนอะกับ ทะเลหรือเมฆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ออกสีฟ้านะครับ แล้วก็ลายด้านหลังที่เป็นท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองครับผม ทั้งสี่ลายผมว่าทำออกมาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ควงดีไม่ดียังไงเดี๋ยวไปลองควงกันดูดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเลยขอเอาเวอร์ชัน27 กรัม ซึ่งเป็นเวอร์ชันเบากว่าก่อนแล้วกัน เพราะว่าแค่ 27 กรัมก็สำหรับผมก็หนักมากแล้วเนอะ ยังไม่ค่อยกล้าควง 34 กรัมเท่าไหร่นะครับ ไม่เลวเลย คือสำหรับผมมันก็ติดเรื่องหนักไปเล็กน้อยแหละ แต่ว่าผิวสัมผัส matte แบบนี้เนี่ย รู้สึกค่อนข้างช่วยให้มัน feeling หนักเนี่ย มันไม่หนักอย่างที่คิดเลยนะครับ แล้วก็ไอความรู้สึกที่มันนูนๆขึ้นมาตรงลายเล็กน้อยเนี่ย ไม่เกะกะเวลาควง ตอนแรกคิดว่าจะรู้สึกเกะกะมากกว่านี้ จะรู้สึกควงแบบควงแล้วติดๆมากกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าไม่เกะกะเลย เรียกได้ว่าไม่เลวเลยนะครับ แต่ matte อันนี้เนี่ยถามว่ามันติดมือขนาดนั้นไหม บอกตามตรงว่าตอนนี้ที่ควงเนี่ยยังไม่รู้สึกติดมือขนาดนั้น ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ไปนานๆจนเริ่มลายลอกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย มัน feeling มันจะเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเวอร์ชัน27 กรัมสำหรับผมเนี่ยยังอยู่ในระดับที่พอควงได้ หนักไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด สำหรับคนที่ชอบน้ำหนักมากสักหน่อยก็อาจจะถูกใจก็ได้นะครับ แล้วก็มากันที่ 34 กรัม แค่ถือก็รู้สึกหนักแล้วอันนี้ หนักจริง ไม่รู้จะควงไหวสักแค่ไหนนะครับ หนักจนผมคิดว่าอย่าเชื่อรีวิวจากผมเลยดีกว่า เพราะว่าผมปกติไม่ค่อยได้ควงปากกาหนักสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆคนชอบหนักจะถูกใจนี้แค่ไหน แต่ว่า แต่หนักอะ หนักจนสำหรับผมรีวิวอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆด้วย เพราะว่าปกติไม่ใช่คนชินกับปากกาหนักสักเท่าไหร่ คือถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะยังไงดีผมว่า 27 กรัมเนี่ยรับได้สำหรับคนที่ไม่ได้ชินกับปากกาหนักขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่อยากลองจริงๆเนี่ย 34 กรัมก็ ลองกันได้ เอาเป็นว่าผมคงแนะนำอะไรมากไม่ได้สำหรับปากกาหนักขนาดนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักไปแล้วแต่ความยาวยังไม่ได้วัดเนอะ จากปลายสุดถึงปลายสุดปลายหัวแหลมเลยเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 25.7 เซนติเมตรเนอะ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ทำให้แรงเหวี่ยงเนี่ยเยอะใช้ได้เลย ใครที่อยากได้ปากกายาวๆก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ความอ้วนของตัวด้ามเนี่ยคิดว่าใกล้เคียงกับพวก Super Tips อาจจะอ้วนกว่าเล็กน้อย แต่ก็ ไม่ถึงระดับ Emboss หรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าถามว่าใกล้เคียงกับอะไรที่สุดก็สำหรับผมเนี่ยใกล้เคียงกับพวก Super Tips พอสมควร แล้วก็ ตรงปลายเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละ อ๋อ เอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว ถอดได้มากกว่านี้ไหม เดี๋ยวขอพยายามถอดดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง ถอดไม่ออกว่ะครับชิ้นนี้ ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เนี่ยมัน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า อ๋อ ถอดอันนี้ไม่ออก คือเท่าที่ดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงชิ้นตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นข้อต่อระหว่างไอ้ตัวเนี้ยที่คล้ายๆกับฝานะครับกับตัวด้ามซึ่งคิดว่าถ้าใช้แรงใช้อุปกรณ์ดีๆสักหน่อยน่าจะดึงออกได้แต่ว่าเหมือนกับค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวใส่มาแน่นมากนะครับทำให้ แยกชิ้นส่วนตรงนี้ยากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกริปคุมอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ที่ปลายสุดก็จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักตรงนี้ซึ่ง น้ำหนักต่างกันที่ไอตัวถ่วงตรงนี้แหละครับ ระหว่าง 27 กรัมกับ 34 กรัมนะครับ อันนี้ชิ้น 27 กรัมอยู่ที่ประมาณตัวถ่วง 2.7 กรัมนะครับ ส่วนรุ่น 34 กรัมเนี่ย 6.2 กรัม ใช่ก็น่าจะต่างกันประมาณ 3.5 กรัมนั่นแหละครับ ฝั่งละ 3.5 กรัม สองฝั่งรวมกันก็คือต่างกัน 7 กรัมพอดีนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็น Auspicious Beast นั่นเอง ซึ่งเป็นปากกาควงรุ่นใหม่จาก ENO นั่นเองครับผม โดยทั้ง 4 ลายเลยเนี่ย เสือขาวนกกระเรียน ปลาคาร์ฟ แล้วก็มังกรเนี่ย ทุกลายเนี่ยนะครับ มีทั้งเวอร์ชัน27 กรัม แล้วก็ 34 กรัม ใครสนใจอยากได้ลายนี้ แล้วน้ำหนักเท่านี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยเช่นกัน แต่คิดว่าสี grip เนี่ยน่าจะติดมากับลายนั้นๆเลยนะครับ อย่างเช่น เสือขาวก็จะมีเฉพาะเวอร์ชัน grip ขาวเท่านั้น ใครอยากได้ grip แดงก็อาจจะต้องเลือกจากเวอร์ชันไม่มังกรก็ปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีวางจำหน่ายในร้าน Spin Studio แล้วครับผม ยังไงใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ